คณะสงฆ์อำเภอน้ำพองร่วมกับอำเภอน้ำพอง จัดโครงการอบรมประชาชนประจำตำบลวังชัย โครงการวัดประชารัฐสร้างสุข 5 ส.และโครงการอำเภอคุณธรรม อำเภอน้ำพอง วันศุกร์ที่ 8 สิงหาคม 2568 เวลา 8:30 น.ณ ศาลาการเปรียญวัดพิชัยพัฒนาราม บ้านวังชัย ตำบลวังชัย อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น คณะสงฆ์อำเภอน้ำพองร่วมกับอำเภอน้ำพอง จัดโครงการอบรมประชาชนประจำตำบลวังชัย โครงการวัดประชารัฐสร้างสุข 5 ส.และโครงการอำเภอคุณธรรม อำเภอน้ำพอง โดยมีพระเทพวิสุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดหนองแวงพระอารามหลวง เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น ผู้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วย พระมงคลปริยติธาดา เจ้าอาวาสวัดชัยศรี รองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น พระครูปริยัติปัญญาธร เจ้าอาวาสวัดพิชัยพัฒนาราม เจ้าคณะตำบลวังชัย พระสังฆาธิการ พระสงฆ์สามเณร นายอดิศักดิ์กิติปัญญาสิริ ปลัดอาวุโสอำเภอน้ำพอง ประธานฝ่ายฆราวาส ข้าราชการผู้นำชุมชน และพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมอบรมโครงการกว่า 300 รูปคน เวลา 9 นาฬิกา ประธานฝ่ายสงฆ์จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย พระสงฆ์สามเณรประกอบพิธีสามีจิกรรม จากนั้นพระเทพวิสุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดหนองแวงพระอารามหลวง เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น แสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัณฑ์
ถ้าใครรักษาศีลห้าหมู่บ้านใดรักษาศีลห้า มีความปลอดภัยอยู่5ประการตามศีลห้า เดี๋ยวจะว่าจะบอกฟังไม่ยอมจะเอาบ่ ถ้าเรารักษาข้อที่หนึ่งได้เป็นการประกันชีวิต เอาแต่ละข้อก่อน สอง ใครรักษาข้อที่สองได้เป็นการประกันทรัพย์สิน สิบ่มีขโมยกระโจร สาม ใครรักษาข้อที่สามได้กาเมสุมิจฉาจารเวรมณี เป็นการประกันครอบครัวไม่ให้แตกแยก ใครรักษาข้อที่สี่ได้ เป็นการประกัน สังคมไม่ให้แตกแยกปาก มุสาวาทาเวรมณีแต่ว่ามันก็มีบริบทอีก เว้นจากการพูดเท็จ เว้นจากการพูดส่อเสียด เว้นจากการพูดคำหยาบ เว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ พูดแต่คำสัตย์คำจริงคำอ่อนหวานคำสมานมิตรคำเป็นสุภาษิตนำมาซึ่งประโยชน์ ใครรักษาข้อที่ห้าได้ สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาเวรมณี คือบ่เสพสิ่งเสพติดให้โทษจาก ของต่ำๆไปหาของมีฤทธิ์สูงๆเป็นการประกันสุขภาพ ยาย นับตั้งแต่บ่กินกาแฟ บ่เคี่ยวหมากบ่กินซ่าบ่สูบซ่า ไล่ไปพูดหมด เรายาปลาปิ้งต่างประเทศขวดละ 3-4 พันขวดละหมื่นบุญา ถ้าใครรักษาได้ เป็นการประกันสุขภาพ ลองบอกมาอะไรบางนี่เขาก็ต้องการเท่านั้นตัวหนึ่ง รักษาชีวิตประกันชีวิตบ่ให้ตายไง สองรักษาทรัพย์สิน บ่ให้ผู้ใดมาลักเอา สามครอบครัวกับครอบครัวอบอุ่นผัวเดียวเมียเดียวอย่างนี้นะ สังคมเอากับบ่อยากให้มีแนวอื่นให้มันมั่นคงสุขภาพเราก็ดีนะ รักษาศีลห้าอย่างเดียวนี่ มันเบิดสู่แนวแล้ว
การจัดโครงการอบรมประชาชนประจำตำบลวังชัย ภายใต้ยุทธศาสตร์หมู่บ้านรักษาศีลห้า วัด ประชารัฐสร้างสุข ตามแนวทาง 5 ส.โดยคณะสงฆ์อำเภอน้ำพอง ประจำปีพุทธศักราช 2566 มีวัตถุประสงค์เพื่อให้พระสงฆ์เป็นผู้นำในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา โดยใช้วัดเป็นศูนย์กลางในการจัดกิจกรรมต่างๆของชุมชน และเพื่อช่วยให้ประชาชนสามารถช่วยเหลือตนเองได้ในด้านต่างๆ ตามกรอบการดำเนินงานที่กำหนดไว้ 8 ด้านคือ 1. ศีลธรรมและวัฒนธรรม 2. สุขภาพอนามัย 3. สัมมาชีพ 4. สันติสุข 5. ศึกษาสงเคราะห์ 6. สาธารณสงเคราะห์ 7. กตัญญูกตเวทิตาธรรม 8. สามัคคีธรรม เวลา 12:30 น.พระครูประโชติเขตานุรักษ์ เจ้าอาวาสวัดอุทุมพร เจ้าคณะตำบลท่ากระเสริม พระวิทยากรบรรยายอบรมเรื่อง กตัญญูกตเวทิตาธรรม
กตัญญูนะเฮากตัญญูได้ซุแนว เพราะว่าสิแต่กตัญญูต่อบิดามารดา กตัญญูต่อครูบาอาจารย์ กตัญญูต่อสำนัก ที่เฮาได้รับการศึกษา เฮาได้ความรู้ เฮาอยู่นำหยังเฮากตัญญูหมด กตัญญูต่อ พระพุทธศาสนา กตัญญูต่อ ข้าวน้ำซ้ำปลาที่เฮาอยากเฮากิน นี่เพิ่นก็เอิ้นว่ากตัญญูต่อคุณข้าวคุณน้ำ กตัญญูต่อพระแม่ธรณีที่เพิ่นปั้นดินให้อยู่ เพิ่นแขวนอูให้นอน นี่เฮาก็ต้องกตัญญู ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่รอบตัวเราแสดงออกถึงความกตัญญูได้หมด
เวลา 13:30 น.พระครูปัญญาสารภิรมย์ เจ้าอาวาสวัดบูรพาภิรมยาราม เจ้าคณะตำบลบัวใหญ่ เขต 1 บรรยายการอบรมเรื่อง สาธารณสงเคราะห์
ญาติโยมมาวัด ก็มีการให้ทานมีการรักษาศีลนี่เป็นการสงเคราะห์เบื้องต้น นะ ถัดจาก ความตนีความเหนียวแน่นเป็นการสละออก ซึ่งการบริจาค บ่ว่าสิบริจาคปัจจัยก็ดี บริจาคสิ่งของก็ดีอันนี้เป็นสาธารณสงเคราะห์
เวลา 14:30 น.นายอดิศักดิ์ กิติปัญญาสิริ ปลัดอาวุโสอำเภอน้ำพอง กล่าวพบปะผู้เข้าร่วมโครงการ
ซึ่งโครงการนี้นะครับ มันจะเป็นตัวชี้วัดให้อำเภอหมายถึงทุกตำบลนะครับ12ตำบลเนี่ย เขามีการประกวดกันด้วยนะครับ ทั้ง878อำเภอในประเทศไทยนะครับ มีการส่ง กิจกรรมอำเภอคุณธรรมเข้าประกวดนะมันจะมี กิจกรรมอะไรบ้างนะครับเขาบอกว่าอำเภอนั้นมีความเป็นอยู่ที่พอเพียงหรือไม่ มีวินัยหรือเปล่ามีความสุจริตจิตอาสาและกตัญญูหรือไม่
เวลา 15 นาฬิกา พระมงคลปริยติธาดา เจ้าอาวาสวัดชัยศรี รองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น กล่าวปิดโครงการอบรมประชาชนประจำตำบลวังชัย ภายใต้ยุทธศาสตร์หมู่บ้านรักษาศีล 5 วัดประชารัฐสร้างสุข ตามแนวทาง 5 ส.โดยคณะสงฆ์อำเภอน้ำพอง ประจำปีพุทธศักราช 2568